ก่อนรับชมคลิปนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ย้ายไป stream ที่ Facebook Gaming เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากดู live stream เกม Rust หรือว่าเกมอื่นเนี่ยก็สามารถไปรับชมได้ทาง Facebook Gaming นะครับ Yik Aloha CH นะครับชื่อเดียวกับ YouTube เลยโอเคนะครับไปรับชมคลิปกันเลย เลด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 
ได้ยินเสียงกระโดดอยู่แป๊บนึงนะไม่ได้ยินเลยเออมันกระโดด
เลดวันนี้หมอกเลยนะ
มันกระโดด
กลัวมันกลัว
สร้างบ้านแคมป์มันไม่รู้ไง
ไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว
โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผม Yik Aloha นะครับผมกับ Raid from Live นะครับผม Raid from Live ในครั้งนี้นะครับผมเราได้ทำการมา raid บ้านหัวมุมน้ำนะครับผมบ้านหลังนี้นะครับเคยมีเรื่องกับเราอยู่รอบนึงนะครับในขณะที่เราเนี่ยกำลังจะไประเบิดบ้านม้าของ clan โซโซนะครับที่ซกเล็กได้ไป raid เนี่ยนะครับบ้านหลังนี้ก็ได้ดักยิงพวกผมนะครับผมทำให้เราเสีย timing นะครับหลังจากนั้นนะครับพวกผมก็ได้รวบรวมของนะครับแล้วก็จะมา raid มันทิ้งออกไปนะครับผม
ลบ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 
กอซิลล่ามันวางกำแพงไม่ได้เฮีย
วางได้ไหม
โอ้โหมันวางกำแพงไม่ได้น้อง
วางกำแพงไม่ได้มันใกล้เกิน
กระเถิบมากระเถิบมา
โอ้โห แล้วมึงอัพตรงนี้เป็นเหล็กได้ด้วยเฮีย
มันไม่เป็นไร
ถอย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 ได้ถอยหรอใครวะ
มุมซ้าย
เอามาขึ้นทางนู้น
จะเล่นทางในระวังโดนเข้าหลังนะ
ป้อมปืนที่กดหมดยังอ่ะเฮ้ยเปิดได้แล้วมั้งปืนอ่ะ
แชร์พี่ปายยังอ่ะไม่แชร์เลยไหมพี่
หน้าต่างซ้ายชั้น2หน้าต่างซ้ายชั้น3
พี่ปาย
ชั้นยิง
แพ้คนทำบ้านยังเนี่ย
แชร์ให้แป๊บ
หน้าต่างกลางหน้าต่างกลางชั้นยิง
เปิดเลยไหมเปิดเลยไหมการพลาด
เจ็บหนักเจ็บหนัก
แชร์พี่ปายแล้วกดเปิดแล้วนะ
หน้าต่างบนชั้นยิง
โอ้เดี๋ยวยิงเดี๋ยวพี่ยิงอีกลูกหนึ่งเองยิงไอ้นี่
ก็ปืนอยู่
โอ้ฝั่งนี้ไม่แชร์ใครเลย
ที่ยิงยังไง
ยิงเลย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  โอ้ยยิงผิดมุมว่ะ
ฝั่งน้ำไม่แชร์ใครเลย
ปิดก่อนได้ไหม
ยิงเลยรีบยิงรีบยิงรีบยิง
ยิงเข้าไปเหรอ
ยิงผิดไหวเฮียแม่งน้ำลึก
พี่กำแพงก่อนเหรอ
ยิงกำแพงยิงกำแพงแตกบอสยิงกำแพงแตกพี่ยิงนึงเข้าไปก่อน
หลบนะ
เออ
กำแพงใช้กี่ลูกอ่ะ
อีกลูกหนึ่งลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
แพงใช้ลูกหนึ่งกับลูกครึ่ง ระวังมันชิวนะ
ไอ้มันอยู่นี่มันอยู่นี่อยู่หน้าต่างนี่ ตาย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 
สวย
บอสยิงเนี่ยเหล็กประตูก็ได้ประตูก็ได้
ประตูเลยนะ
เออประตูเลยประตูเลย พลิกดาวพลิกดาวพลิกดาว
สไนวิทย์ลงไปข้างล่างนะ
พลิกดาวแตกหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งนะระวังนะขวายิง
ไม่เดี๋ยวพี่ลงข้างล่างไงให้สไนครบ
บอสเอาเหล็กดีกว่าบอสเอาเหล็กดีกว่าไอ้เหี้ยประตูไม่น่าไหวเออจอเหล็กเลยจอเหล็กเลย
ไอ้ตัวนึงเห็นป่ะรู้อ่ะ
เฮ้ยไอ้เด็ก
มีเด็กมามีเด็กมา
เด็กเข้ามาเด็กเข้ามา
ไอ้บอสพี่ขอยืมบ้องก่อน
ซ้ายมือ
พี่ปาดึง
ตายตายตาย
เฮ้ยเหี้ยปีนกำแพง ตาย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  โถ่เอ้ยบ้องพี่หายไปไหนไม่รู้อ่ะ ต้องเข้าไปเล่นในต้องเข้าไปเล่นในต้องเข้าไปเล่นในว่ะเฮีย
เรามาเลทตอนหมอกจัดจริง
ไอ้บน
เฮ้ยบ้องผมหายว่ะ
อยู่ที่พี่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 
ๆบนหนึ่งตัว
ปื
นวางแล้วปืนวางแล้ว
ไม่มีใครโยนไว้ข้างหลัง
ไอ้มันอยู่ช่องนี้
ผมได้บ้องครับพี่ผมได้บ้องครับ
เออยิงต่อเลย
อยู่ในรูนี้รูนี้ระวัง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วคุมฝั่งเดียวคุมฝั่งเดียว คุมฝั่งคนยิง
เฮ้ยเฮ้ย โอ้เฮียกับตาย
แตก
เหลือพอไว้เฮียถึงนั้นอ่ะเอออาไทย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  เฮ้ยมันมีเตียงอยู่นี่นี่ระวังระวังระวังเปิดประตูวางเปิดประตูนี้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  เนี่ยประตูนี้ประตูพี่เนี่ยประตูพี่เนี่ยเห็นปะ ระวังระวัง
ไว้นะพี่
ไอ้ดูหลังหน่อยดูหลังหน่อยดูหลังหน่อย ไอ้บอสตรงนี้ไอ้นี่ตรงนี้เป็นเหล็กบอสตรงนี้เป็นเหล็ก ไอ้บอสไม่มีใครล็อกเราไอ้เหี้ยไม่มีใครล็อกเราบอสไม่มีใครล็อกเรา
บดเข้าไปในหน่อย
มันอยู่เนี่ยมันอยู่ประตูเนี่ยพี่จะไหนพี่จะไหนล็อกขวาพี่จะไหนประตูนี้ประตูนี้พี่จะไหนนี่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 มันอยู่นี่มันอยู่นี่ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้
ลูกผมหมดแล้วนะลูกผมหมดแล้วนะ
เออพี่เองพี่เองพี่เอง
โอ้โหโดนข้างบน
บนไหน
พี่ล้มโดนข้างบนในบ้านระวังประตูระวังประตูเข้าไปล็อกประตูให้เพื่อนหน่อย เข้าไปล็อกประตูให้เพื่อนหน่อย
ไอเด็กตามหลังใครมา
เฮ้ยเปิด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 
เข้าไปล็อกประตูให้คนที่ยิงบ้องหน่อยสักคนนึง
เฮ้ยช่วยหน่อยระวังระวังรอบบ้านนะระวังรอบบ้านนะอยู่รอบบ้านนะ
ไอ้ขึ้นรูนี้ลงได้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยจอนใครน่ะหยิกเหรอ
ไหนพี่ ไหนวะ
ระวังนะมันอยู่ฝั่งนู้นอะระวังบนหัว
บิ วแตกบิวแตกบิวแตก
หรือแตกวางไม่ได้เฮีย
วางไม่ได้มันบิวเชื่อม
พี่เลยนิดนึงพี่อีกลูก
คุมประตูขวาหน่อย
หมดแล้ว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 ลูกไอ้สุนน้ำอยู่ในบ้านนี่เฮีย
วางหลังนะใครอะใครอะวางหลัง
คุมประตูนี้หน่อยโนบี้เข้ามาประตูนี้หน่อย
ตรงไหนโนบี้โอ้โหรูนั้นน่ะโนบี้ เอาไม่มีใครอยู่ข้างบนน่ะ
บนล็อกไว้บนล็อกไว้บนล็อกไว้
ผมได้ซันเฟอร์ผมได้ซันเฟอร์เกือบล้าง
เฮ้ยมีรอบบ้านรอบบ้านมีระวังอีกมันออกมาแล้วเนี่ย
ถอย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  เฮ้ยมันอัพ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 
รอบบ้านฟังก่อนนะรอบบ้านมีนะ
โอเคพี่โอเคโอเค เฮ้ยถอยถอยบอสถอยพี่แปดถั่วบอสถอย
ดูรอบบ้านด้วย
ได้พอซันเฟอร์เก็บ
เออเก็บเลยเก็บเลย
ให้เพื่อนดูรอบบ้านด้วยเพราะมันมี AK อยู่ที่แตกอย่างนั้นอ่ะ
ใครโดนถั่วกูวะน่ะ
มันมีตัวเปล่า เข้ามาช้าดีเมื่อกี้
ระวังขวาประตูเนี้ย ใครเข้ามาฟักกิ้งนูบขวามือประตูนี้ประตูนี้ ประตูนี้
เฮ้ยขนของอย่างเดียวต้องขนของอย่างเดียวว่ะเฮีย
โอ้โห
อย่าบ
กดเลยกดเลยกดเลย
โดนอีกแล้ว
อกเพื่อนแล้วว่าระวัง
ซ้ายมา
แตกแตกแตก
ระวังขวาด้วย
บอกเพื่อนแล้วว่าระวังรอบบ้านเนี่ยมีอยู่รอบบ้านเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ไปนะเด็กไป
ระวังตรงรูนะมันมีรูยิงได้พวกอยู่บนหลังคา
มีคนขึ้นไปเล่นข้างบนไหม
มีเล่นอยู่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 
มีอยู่
ดูรอบบ้านด้วยรอบบ้านมันนะไม่ใช่รอบบ้านเรานะ
เปิดประตูลาดเปิดประตูลาด
ระวังระเบิดเลยพี่เตโชระวังระเบิดระวังระเบิดพี่เตโช
ตาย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  ระวังระวัง บนสองนะ
มีผมบอกมาแล้วว่า
ไกลหนึ่งไกลหนึ่งไกลหนึ่ง
เก็บของเก็บของเก็บของมา
อันนี้ปีนบันไดขึ้นไปเล่นได้นะแปะนะ แปะทางข้างหลังนะ
มีคนไปเล่นข้างบนเยอะแล้วเล่นข้างล่างไปก่อนเลย
ไม่บันไดตรงบิวนอกเนี่ย
มีตัวอยู่นะมีตัวอยู่นะออก
เดี๋ยว ปีนขึ้นไปได้นะ เรื่องนะ
ก็ไม่มียามันก็ไม่มียามันไม่มียาเล่น
ไม่ให้เจ็ดยิง
ใครอยู่ข้างบนวะถือปืนใหม่อยู่อะ
พี่รู้ละ เดี๋ยวพี่รู้ละพี่มีถั่วพี่มีถั่วพี่
ที่เห็นเงาอยู่ระวัง
บอสเอาถั่วอีกบอสเอาถั่วอีกบอสถั่วอีกเอาถั่วอีก ที่บ้านอ่ะ
ผมว่าจะเอาถั่วผมว่าจะเอาถั่วเลทตรงประตูวิวมันสักหน่อย
กระสุนจะหมดแล้ววะ
MP5 มี MP5
มันมีศูนย์ดำอยู่มีศูนย์พี่เจนล็อกก่อนนะล็อกก่อนนะพี่
อยู่ไปอยู่นี่ MP5
พี่ไม่มีปืน
MP5 นี่ MP5 MP5
หายละ
ฮัลโหล เหยียกอย่าเพิ่งมีระเบิด
ผมเอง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 
ระวังระเบิดตัว
พี่ผมเอาถั่วมาสี่ลูกนะ
ไปแปะนั้นเลยโบสของมันอ่ะไปแปะมันพี่เอานี่เอง
ผมพี่อันนี้ผมจะแปะไอ้ตรงไอ้ที่มีหน้าต่างทางเดินเข้าเราอะ
เออนั่นแหละแปะเลย
ผมเล่นอันนี้เลยนะ
เออ
นี่ใครเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ย
มีลงตัววะ
เตียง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 ทุบเตียงไง
นี่มีเตียงเยอะ
อย่าเดินเข้าไปอย่าเดินเข้าไปเสีย
มีเตียงไหนตรงเนี้ย
พี่เปิด
ไอเตี๋ยเดี๋ยวตายไอเตี๋ยเดี๋ยวตาย
ฟังเพื่อนกันหน่อย
เอาก่อนเอา
ฟังเพื่อนหน่อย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 
กันหน่อยดิ
ไอ้มาขนมาขนมาขนพี่เจอโต๊ะสาม
อย่าขนหมดนะโค้ชเพื่อนด้วย
ช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย เอาลูกซอง
เตียมาหรอกเตียมาหรอก
ย้ำมานะปล่อยให้มันนี่
ของไม่มีอ่ะ นี่ไม่มีของทุบอ่ะ
ขนอย่างเดียวขนอย่างเดียวขนอย่างเดียว
ขอกระสุนหน่อยขอกระสุนหน่อย
ตัวเปล่าเข้าไปตัวเปล่าเข้าไป
โอ้โหเฮียยิงไม่โดนเลย ขนอย่างเดียวขนอย่างเดียวขนอย่างเดียว
ขน
ได้เข้ามาแล้ว
คนอ้อมมีคนอ้อมมีคนมีที่อื่นอ้อมอ้อมไปหลังบ้านแคมเรา
บ้างมีเฮียอะไรบ้างวะเนี่ยไอ้สัตว์
มีใครมีกระสุนใหญ่ปะ
มีได้แบ่งผมไปแต่ผมไป
ทุบเตียงเลยทุบเตียงทุบเตียงมันได้ปะ
นี่
ตายตายตาย
ตายตายตาย
ตายแล้วตายแล้ว
แบ่งแบ่งข้างหลังข้างหลัง
ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
ข้างหลังข้างหลัง
กระตุกกระตุก
ใครโดนปั๊มวะ
กระตุกจังวะ
ตกมากอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ผม ไม่มีใครมียาปะ
เขาตกเลยวะ
แหลกเกินไอ้เหี้ยอ๋อวิวมันเป็นนี่นี่เองว่ะไอ้โบ๊ทไอ้เหี้ยเอาวิวได้โบ๊ทเอาวิวได้เอาวิวได้เว้ยวิวได้เอาวิวได้
ระเบิด
ตอนชุบหน่อยตอนที่
เป็นเสาเป็นเสาอะไรพี่
ไม่นี่มันเป็นนี่มันเป็นนี่
อะไรนะอะไรนะ
เลือดรอชุบเลย เลือดเหลือหนึ่งละ
มีผ้า
ตอนไม่ทัน
ไอพี่กดวิวพี่กดวิวไอ้เหี้ย
สวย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 
เหี้ยแต่มัน ไอพี่ได้วิวพี่ได้วิวพี่ได้วิว
ได้มาแค่นั้นได้มาเท่านั้นได้มาเท่านั้นเอาไปเอาไปไปเล่น
thank you thank you thank you
ไปอะนะ
มันตายนอกตายสองแล้ว
เจ็บแล้วเจ็บ
โนบีโนบีไม่เล่นไกลนะไม่เล่นไกลนะเพื่อนครบไม่ได้เพื่อนครบไม่ได้ ถ้าตายอ่ะเพื่อนครบไม่ได้นะเล่น
ไอ้บ้านเรามีโต๊ะบ้านเรามีโต๊ะปะ
โตเลยพี่
ไม่มีใช่ปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอออยากทำที่ซ่อมปืนว่ะเหี้ยปืนจะแตก
เป็นไร
พี่เอาปืนอะไรพี่เอาปืนอะไรเอา AK ผมไป
ต้องไปทำของ raid ต่อด้วยว่ะเหี้ย
ไปเลยเดี๋ยวเฝ้าเรื่อย
เข้าเอาเหล็กอะวิ่งไป200ได้ไหมไปทำโต๊ะซ่อมที่บ้านมันอะแล้วออกไม้พี่หน่อยดิ มันมีโต๊ะ3อยู่อะ
โนบีมีเหล็กนี่ใช่ไหมเมื่อกี้
ผมเอามาเก็บบ้านแคมป์แล้ว
ในบ้านแคมป์พี่บ้าน
เอ้ยเอาใครอยู่ของพี่เนี่ยเอาไปก่อนดิเอาของไปก่อนพี่จะไปทำไอ้นี่ พี่จะไปทำกระสุนดำเพิ่มที่ในบ้านมัน
เป็นเหรียญร่วงที่
คุม
อยู่เห็นอยู่
แล้ว ว้า
พี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
พี่ยิงให้แตกเลยเพราะว่าพี่ได้บิวฝั่งนู้นแล้ว กระสุนดำไม่น่าพอไหวอ่ะ
จะเป็น
วางบิวในบ้านก่อนคนเนี่ย
ไม่เราได้บิวฝั่งหนึ่งแล้วพี่ไม่ต้องวางแล้วผมได้ฝั่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปกด โอ้ยที่มันล็อก มันไอ้นี่มันทำบิวเขียวหมดเลยว่ะ
บิวเขียวเหรอ
เออ กดยัง โอเคพี่วางแล้ว ที่เหลือฝั่งหนึ่งไม่พอว่ะเหลือฝั่งหนึ่งไม่พอ
ใครอยู่ทางถนนระวังด้วย
พี่ยิงไปก่อนพี่ยิงไปก่อนได้ไหม
เหลือฝั่งตรงน้ำอ่ะไม่พอว่ะ ตอนนี้ซิลบ้านได้ป่ะลองดูดิ ลองดูดิ
คนที่กดบิวต้องมาซิลพี่
โมจิลองเข้าไปในบ้านก่อนดิได้ไหม
ต้องให้คนกดบิวมาลองทำแปลนลองทำอะไรน่าจะได้อยู่นะ
เฮ้ยลองเตรียมรีมูฟเลย ลองวางบิวได้ป่ะในพร้อมไหมข้างในพร้อมป่ะ แต่พวกมันวางไม่ได้หรอก
ไม่ใช่ในบ้านมีบิว
โอเค
คอปเตอร์เราแคนซกเล็ก
วางเลย
เ
วางยัง
เออเนี่ย
ตายหมด
เปล่าวะ กระเพงไม้นี่มันมานานเลยวะ
ไม่ใช่ที่ใคร ใครเก็บ
ตัว
วางบิวได้ไหมวางบิวได้ไหม
บิวไม่ต้องวางบิวไม่ต้องวางพี่ได้หมดแล้วพี่ได้หมดทุกมุมแล้วเดี๋ยวจะลองรีมูฟดู
เอ้ย night vision ที่หาย
วางไม่ได้มันอีกมุมนึงผมกดไม่ได้เว้ยพี่
เดี๋ยวเวง ตรงไหนวะที่มันอัพอะตรงไหนวะ
อ่ะพี่เอาบิวไปเอาบิวไป
ไม่ต้องวางแล้วพี่
เนี่ยเหล็กตรงเนี้ยเนี่ยบนหัวเนี่ยตอนแรกผมยิงแตกไปแล้ว
เฮียมันอัพไปแล้วว่ะ
เหล็กนี้เหล็กนี้
ไหน ไม่ได้ว่ะโบ๊ทไม่ได้
มัน ไม่ทันแล้วใช่ไหม
เออตอนนี้เป็นบ้านพี่หมดแล้วขอบคุณ75ดาวนะครับจากพี่กายก่อนมากครับ
พี่ไม่ ใครอ่ะขอได้ไหม
Thanks for star ครับผม ฮ่ายกแล้วสามเป็นของเรา
ในห้อง มันอยู่กันแค่4 บล็อกใช่ไหม
มีของอีกนะ
ตรงไหนพี่
เนี่ยรูที่พี่อยู่เนี่ย
ตรงไหนวะ
เนี่ยบอสรูเนี่ยรูเนี่ย
พี่ขึ้นไป
เนี่ย
ขึ้นไปไง
ขึ้นไปยังไงอ่ะ
นะปีนเนี่ย
อ่ะมันมีฮอด้วยเหรอบ้านมันอ่ะ
ใช่ใช่
นี่
มี
ฮอฟรี
เนี่ย
ขึ้นไปทางไหนวะ
ขับฮอกลับบ้านก่อนเลยนะ
เออปีนขึ้นเนี่ย แล้วเข้ารู
เฮ้ยเอาของไปด้วยดิแล้วก็จะขับของเอาของไอ้กับฮอกลับบ้านอ่ะ
แต่ของไม่อยู่ข้างในอ่ะ
ไหนพี่
อยู่ข้างในนู่นเลยอ่ะเองเข้าไปดู
โอ้โห โอ้โห กูจะเข้าไปยังไงดีวะเนี่ย
นั่นแหละ
ต้องระเบิดกระดาษออก
พี่ยิงกล่องแตกไปแล้ว
ปิงจัง
ทางขึ้นมันคือตรงนี้แน่นอน
พี่เอาหินไปเก็บก่อนนะ
ว่าชั้นสองมันจะมีอะไรปะ พวกผมก็ไม่ได้มาระเบิดต่อนะครับผมเพราะว่าหลังจากเหตุการณ์ที่ระเบิดบ้านหัวมุมน้ำเสร็จเนี่ยพวกเราต้องเอาลูกบ้องที่เราทำอยู่เนี่ยไปใช้ระเบิดบ้านหลังอื่นแทนนะครับผมเราก็เลยไม่ได้มาระเบิดบ้านหลังนี้ต่อก็เลยไม่เห็นของด้านบนนะครับแต่ของที่ได้ไปก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับซันเฟอร์ก็เกือบ1ลังเลยรวมถึง component ต่างๆด้วยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน Raid from Live ครั้งหน้านะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับทุกคน
Now the red flags are lucid, and I know that I'll be fine. I guess that is self-love.